นะครับ
สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ off-road camping cooking lifestyle ช่วงไลฟ์สไตล์วันนี้เนี่ย เมื่อคืนเราแคมปิ้งกันที่คลองน้อยอะนะ
คลองน้อย ครับ
ก็มาเจอกับพี่ตึง ช่างซ่อมตะเกียงโบราณ ก่อนจะมาซ่อมตะเกียงเนี่ย เริ่มมาจากยังไงก่อนครับพี่ตึง
เริ่มแรกก็คือมันมีตะเกียงอยู่ที่บ้านของปู่ย่าตายาย เราก็ ผมก็ปกติก็เป็นพ่อค้าของถมอยู่แล้วขายของเก่าโบราณของสะสมมา
อ๋อ
เรื่อยๆแต่ว่าชอบตะเกียงก็เลยลอง หรือลองซ่อมดูเรียนรู้กับมันมาจนมีวิชาในความรู้แล้วก็พ่อค้าของถมแล้วก็
อืม อ๋อ
ลูกค้าต่างๆก็มาให้เราได้ซ่อม
อือฮึ
ได้อะไรบ่อยๆมันก็กลายเป็นความชำนาญในการซ่อมตะเกียงไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ เหรอ
แล้วก็ คนที่หลงใหลเรื่องตะเกียงต่างๆก็จะ
เออ เออ
ง่ายๆก็คือเข้ามาหาเรา
อ่าฮะ
มาสอบถามข้อมูลแล้วก็ศึกษาไปด้วยในตัวเรื่อยๆมาเป็นระยะเวลานานก็ความรู้ก็สะสมไปเรื่อยๆครับ
เหรอโอ้สุดยอด กี่ปีแล้วเนี่ยพี่มาจับมาเริ่มซ่อมตะเกียงอะไรพวกเนี้ย
ก็ประมาณ10 กว่าปีได้ครับ
โอ้โห10 กว่าปีนะ
ครับก็ ซ่อมทั้งขายของผมด้วยการขายของผมมันก็จะได้เจอของเก่าของโบราณเยอะๆตามที่ผู้คนเอามาตามบ้านของตัวเองมามั่งมาซ่อมอยากเห็นแสงมันอยากจะทำปลุกชีวิตมันให้ติดขึ้นมา
อืม อืม อย่างเงี้ย ผมไม่มีความรู้เรื่องไอ้พวกตะเกียงอะไรพวกนี้เลยเนี่ย
ตะเกียงมี
ตะเกียงเนี่ยมันแบ่งเป็นชนิดไหมแบ่งเป็นประเภทอะไรพวกนี้ไหม
แบ่งเป็นประเภทครับตะเกียงมีหลากหลายชนิดมาก
เออ เออ
แต่ที่เราคุ้นตากันก็คือทรงเจ้าพายุที่เห็นกันอยู่
อ๋อ ใช่อันนี้คือเราใช่ตะเกียงเจ้าพายุนี่เราจะเห็นแบบมากเลยแต่ไอ้
ทรงเจ้าพายุ ครับ อ่า
หัวอันเนี้ยโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยแปลกๆอ๋ออันนี้คือตะเกียงรั้ว
แต่ละต่างๆอันนี้คือตะเกียงรั้วอันนี้รั้ว อ่า ครับเป็นจะเป็นรั้วโบราณรั้วเก่าหน่อย
ตะเกียงรั้วแล้วคือชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าคือแฝงไว้เป็นรั้ว
คือแขวนที่รั้วเป็นรั้วเป็น
อ๋อ
เกียงรั้วก็คืออย่างเขาจะทนลมหน่อยจุดได้ยาวนานจุดได้ทั้งคืนใช่
อ๋อนี่คือกันลม
ใช่ครับกันลมทนลมก็
และเองพวกนี้มันต้องใช้น้ำมันอะไรอ่ะนี่
ตัวนี้เชื้อเพลิงคือน้ำมันก๊าซครับ
อ๋อน้ำมันก๊าซ
น้ำมันก๊าซตัวนี้เป็นเดียส USA
อ๋อ อันนี้มันเป็นของประเทศอะไรนะพี่
อันนี้อเมริกาครับผม
นี่อะนะ
ครับผมเป็นตะเกียงรั้วเก่า รั้วรุ่นใหม่ก็ยังผลิตอยู่แต่ว่าพวกเจ้าพายุนี่จะเลิกสายการผลิตไปแล้วนี่คือตะเกียงราง
เหรอ
ก็ยัง
อันนี้คือเลิก
เลิกการผลิตไปแล้วเหมือนกัน
โอ้โหอันนี้นี่
แต่ก็ยังผลิตอยู่แต่เป็นยี่ห้ออื่นต่างๆกันไปจะเป็นจีนเป็นสายการผลิตจีน
อ๋อ อันนี้นี่อายุนี่ประมาณสักกี่ปีได้เนี่ยตัวนี้พี่
ประมาณ เดียสนี่มี80 ปีขึ้นไปถึง 100 กว่าครับผมครับผม
โอ้โห เนี่ยนะ โอ้ 80 ปีนี่ก็ยังใช้งานได้ปกติ
ยังใช้งานได้ก็เราซ่อมบำรุงดูแลมันขึ้นมาเพื่อ
อ่า โอ้โหสุดยอด
แสงตะเกียงมันมีความหมายหลากหลายกันขึ้นไปครับว่า
อืม
มีคน เห็นแล้วก็นึกถึงอดีตเรื่องราวเรื่องเล่ามันมีเรื่องเล่าครับในแสงตะเกียงครับ
เออใช่นะของทุกอย่างอะนะอืม
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะไอ้นี้คือใช้น้ำมันก๊าซ
น้ำมันก๊าซครับ
โอ้โหน้ำมันก๊าซพูดง่ายๆว่าน้ำมันก๊าซก็ยังหายากนะสมัยนี้
ครับผมก็เฉพาะกลุ่มเฉพาะอะไรก็จะหาซื้อกันได้อยู่
ใช่ไหม เออ
แต่บางคนก็ใช้มีการผสมผสานใช้น้ำมันอื่นแทนได้กันอยู่ก็คือ
ใช่ อ๋อ คือปรับปรุงดัดแปลงอะไรก็ว่ากันไป
เบนซินดีเซลผสมกันใช่ครับเวลาหาไม่ได้เข้าป่าเข้าเขาหาไม่ได้ก็จะ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันก๊าซ
โอ้น้ำมันก๊าซ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันก๊าซตัวนี้ก็จะเป็นเบนซิน
เออ
ตะเกียงลานคือตะเกียงที่เก่าแก่มาก
คือ
เกิดเป็นพูดง่ายมันจะเกิดยุคแรกๆครับตะเกียงลาน
ตะเกียงลาน
ครับขั้นต่ำก็หลักร้อยปีขึ้นไปถึง200มีถึง200
นี่
ปีครับผม ตะเกียงลานในบรรดาตะเกียงทุกอย่างตะเกียงลานคือเบอร์หนึ่งแต่ตะเกียงลานราคาต่ำของเขาก็จะมีถูกมั่งแพงมั่งเบอร์หนึ่งหมายถึงว่า
ทำไมต้อง เออ
ความหลงใหลความนิยมการเล่นหากันในความเก่าความอะไรครับ
อ๋อ เดี๋ยว ตะเกียงจ้าวพายุตะเกียงรั้ว
ตะเกียงลาน
อันนี้ตะเกียงลานงงดิงงนี่
ลานคือเขาจะมีลาน
ตะเกียงลานมันคืออะไรครับตะเกียงลานเนี่ย
ระบบการ ตะเกียงลานเขาจะมีลานอยู่ในตัวตะเกียงครับ
อ่า
เวลาเราจุดไฟระบบไฟเขาจะใช้เหมือนคล้ายๆกับตะเกียงรั้วแต่เขาจะมีไฟเป่าลมเป่าขึ้นข้างบน
อ่าฮะ อ๋อไอลานนี่คือเป็นพัดลม
ตัวหมุนใช่ครับเป็นพัดลมหมุนขึ้นืมา
อ ม เพื่อ
เพื่อให้ไฟ เปลวไฟที่มันสวยงามครับ มันจะสว่างกว่าเหมือนกับ
อ๋อ กว่า
ตะเกียง
กว่าแบบตะเกียงธรรมดาที่มีเชื้อเพลิงขึ้น
ที่เช่น ใช่ครับเหมือนตะเกียงรั้วธรรมดานี่คือจุด ไส้เขาจะจุ่มน้ำมันเฉยๆจุดนี่ก็ไส้จุ่มน้ำมันแต่ว่าเขาจะมีลมช่วย
อืม มีพัดลม
ครับ
อ๋อเปลวมันจะสวย
เปลวจะสวยไฟเขาจะสว่างกว่า
ไอ้อะอ๋อโอ้โห ตะเกียงเดี๋ยว ยี่ห้ออะไร
นี่ของแรมครับตัวนี้เป็นลานเขาเรียกคอสั้น
<laughs> นี่ เดี๋ยว ค่อย insert ให้ดูนะโอ้โหสุดยอดว่ะ
ครับ
ตรงนี้ ตรงนี้มันต้องมีไอ้แก้วด้วยไหมหรือว่ามันเป็นอย่างนี้เลย
เขาจะมีครับมีชุดโต๊ะวางกาวาง
อ๋อตรงนี้นะ
ครับผมมีวางกา มีให้แสงสว่างเฉยๆครับ
อ๋อ เรา เรามองเห็นใบพัดมันได้
ได้ครับ มองเห็นใบพัด
มองไง
เปิดหม้อ
อ๋อ
เนี่ยครับใบพัดเมื่อเราหมุนลานใบพัดเขาจะหมุน
อ๋อ เดี๋ยว
นี่คือการเป่าลมของเขา
โอ้
หมุนลานเขาอยู่
เดี๋ยว insert อีกทีนี่ เห็นดาวเห็นดาว
ชุดลม
ไอ้เหี้ย
ครับ ลานจะมีเรื่องเล่าก็คือคนจีน
โอ้
โบราณคลอดลูก
อ่าฮะ
อยากได้ลูกชายก็จะหมุนลานตัวหนึ่งถ้าสมบูรณ์ก็จะอยู่ได้6 ชั่วโมง
โอ
ถ้าลูกเกิดภายใน6
้
ชั่วโมงนั้นเขาจะได้ลูกชายเขาอยากได้ลูกชายเขาจะหมุนลานจุด
เหรอ
ลานให้ลูกเกิดภายใน เรื่องราวของ
นี่ครับตัวลานก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
เนี่ยตัวลานนะ โอ้
ครับลานคอสั้นมีคอยาวหลากหลายกันไปตัวนี้ก็
อืม
หลายราคาแล้วแต่คนนิยมเล่นแล้วแต่ความนิยม
เออแต่อันนี้แปลก
ครับ
เออ มีตัวหนึ่ง เมื่อคืน พี่ตึงจุดอยู่ตรงนี้
ครับตั้งแต่
ไม่รู้ว่าตัวไหน
ประมาณเย็นๆนะครับ6 โมงครับ
ใช่เมื่อเช้า ตี 5:30ผมลุกมายังเปิดอยู่
ครับ มันเป็นตัว
พี่มาปิดตอนประมาณสัก6 โมงได้
ครับผมมันเป็นตัวโปรด
ตัวนี้ดิ
ตัวหายากค่าใช่ครับ
โอ้นี่
นี่วัวตีตัส
เหรอ
Made in
นี่ครับ
England ครับผม
โอ้ของประเทศอังกฤษนะครับ
ครับผม ก็195กว่าครับผมปีเกิดเขา
เหรอ
ก็ถ้าอยู่ก็ร้อยกว่าปีเหมือนกัน
เดี๋ยว โอ้โหเป็นร้อย
ครับผมแต่สภาพเขาตามสภาพที่เราเก็บซ่อมบำรุงได้
เออ โอ้ไม่น่าเชื่อเนี่ย
แต่เราต้องการ
นี่เป็นร้อยปีนี่คือตั้งแต่6 โมง 6 โมงเย็นนี่6 โมงเช้านี่
ครับ ครับมัน
ชิวๆมากเลยนะ
เป็นการทำงานของเขาเป็นดวงที่ผมหลงไหลที่ว่าชอบการทำงานของเขาแต่รูปลักษณ์อนาโตมีเขาจะไม่ค่อย
เออ เหรอ
สวยมากเพราะเราพยายามเก็บ รูปแบบที่เขาขาดไปให้มันเติมเต็มให้เขาได้ใช้งานได้ให้เขากลับมาใช้งาน
โอ้โห นี่ เอ อ อย่างนี้ทุกอารมณ์อะไรมันเสียนี่พี่จะหาอะไรที่ไหนยังไง
บางชิ้นเราก็ ไปหาจากร้านเก่าๆหรือว่าเพื่อนฝูงที่ในกลุ่มเล่นตะเกียงที่เขา
อุ้ย
พอมีเหลือบ้างแต่บางชิ้นถ้ามันหาไม่ได้จริงเราก็ต้องสร้างขึ้นมาครับ
เหรอ อ๋อต้องกลึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ เพื่อ ใช่ครับต้องดูตัวอย่างเก่าๆเขาแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้มันกลับมามีชีวิต
อ๋อ
ได้ทำงานของมันอีก
โอ้สุดยอดเลย
เพราะว่ามันอย่างมันอายุมันยืนยาวแล้วมันจบการทำงานของมันไปแล้ว
เออโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะมาตัวนี้มั่ง
นี่คือเตาฟู่
อ่ะตัวนี้คือ แปลกเลยนี
เตาฟู่ใช้ในสงครามใช้ใน
่
สงครามเช่นแพทย์สนามตัวนี้คือไซส์เล็ก
เออ
ขาพับขาเขาจะพับได้เวลาพับเก็บเวลาพกพา
อืม อ๋อ
เวลาพกพาก็จะใส่เป้ในทหารนะครับ
อ๋อนี่ครับ
หมุนออก
เหรอ
บ้านเราก็นำเข้ามาเมื่อหลายปีแล้วครับ
อันนี้คือเป็นเตาทหารเลย
เป็นเตาที่ทหารใช้แล้วก็ขึ้นชื่อกันแล้วก็เอามาใช้
หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ของประเทศอะไร
ตัวนี้ผมก็ไม่
เหรอ
ส่วนมากเขาจะตีตาไว้ครับ
เหรอ
โอ้ ตีตาไว้น่าจะเป็นของสวีเดนครับตัวนี้เพราะว่าสวีเดนเขาสร้างชื่อพวกนี้เขาจะเก็บพับถอดเก็บได้หมดครับ
อืม อ๋อนี่
ครับหัวก็จะถอดเก็บได้เวลาพกเข้าเป้เข้าอะไรครับ
อ๋อ เหรอ
ครับผมถอดเก็บได้หมดทุกอย่าง
อืม อ๋อ
แล้วก็ใส่น้ำมันคาไว้ตัวนี้จะใช้เชื้อเพลิงเบนซินน้ำมันก๊าซเหมือนกันครับ
เหรอ
บางตัวก็ใช้เบนซินแต่ว่าอีก
อืม
รูปแบบกันไปแตกต่างกันไปครับ
เหรอ
แล้วก็จะใช้ฝาสูบของเขาเนี่ยครับมาปิดมันลงเพื่อว่าบางทีเราใส่เชื้อเพลิงไปมันไม่หก
อ๋อก็ อ๋อมันจะหก
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็สูบ
ใช่ครับสูบลม คืองานโบราณส่วนมากจะสูบลมหมดครับนอกจากบางรุ่นที่เขาใช้ระบบ
เหรอ
G ระบบแรง G คือไหลลงเอง อย่างเช่นเตารัสเซียนี่ก็
เหรอ
ใช้ระบบแรง G ครับ
เหรอ
ก็คือไหลลงเองครับผม
อ๋อมันเก็บง่ายอ๋อนี่
แต่คนโบราณ
ก็คือ
เตาฟู่ตัวเล็ก
เตาสนามอย่างงี้นี่เอง
ใช่ครับเหมือนเตาสนามที่รุ่นใหม่เช่นโคแมนนำมาใช้เป็นแก๊สเป็น
อ่า อ่า
เชื้อเพลิงอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อ๋อ
มันมีน้ำทั้งเบนซินทั้งน้ำมันก๊าซ
เนี่ยฮะ
เชื้อเพลิงก็มีหลากหลายกันไปครับเบนซินขาว
โอ้โห
แก๊สไปมั่งแก๊สก็ไปรุ่นใหม่หน่อยที่ เด็กรุ่นใหม่
โอ้
กางเต็นท์แคมป์กันนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตัวนี้ก็คือตะกระต่าย
เออตัวนี้คือ
เจ้าพายุ
จะใหญ่กว่าเพื่อน
ครับผม ครับเป็นตัว500แรงกระต่ายแรงเทียน
500 แรงนี่คือความสว่างของเขา
คือ แรงเทียนนะครับ500แรงเทียนคือเทียน500เล่ม
อ๋อ อ๋อ
ความสว่างของเทียน 500เล่ม อย่างจะมี
อืมมันก็จะใหญ่กว่าใครเพื่อน
ครับไซส์เล็กลงมาก็จะแพงหน่อยแพงหน่อยลงไป
อันนี้น้ำมันใช้น้ำมันอะไรครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้คือน้ำมันก๊าซครับ
น้ำมันก๊าซเหมือนกันอ๋อ
น้ำมันก๊าซ คือส่วนมาก โบราณโบราณหน่อยจะเป็นน้ำมันก๊าซถ้าส่วนมากก็มันถึงการใช้งานจริงคือชาวบ้านใช้
อ๋อ
ตามบ้านเรือนจะใช้น้ำมันก๊าซจริงๆแต่ตัวที่มัน
อ่าฮะ อืม
top ขึ้นมาก็เป็นเบนซินบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ครับ
อ๋อแล้วแต่คือต้องประยุกต์ใช้
ประยุกต์ใช้แล้วแต่ความนิยมของคนเล่นแต่คนมารุ่นใหม่ก็จะเป็นเบนซินขาวส่วนมากครับ
อ๋อ อ๋อ
การพัฒนาตัวนี้ก็เป็นน้ำมันก๊าซบางตัวก็เป็น แอลกอฮอล์เชื้อเพลิงแล้วแต่ครับ
เออ อืม
แล้วแต่ว่าเขาทำมา บริษัทเขาทำมา
โอ้สุดยอดจริงๆนะเนี่ยโอ้
ครับ ก็ผมก็ทำให้มันใช้งานขึ้นมาได้
นะ
ครับรับอยู่
โอ้อายุเป็นร้อยร้อยปีนี่สามารถปลูกปั้น
ครับก็เรา
ทำให้สว่างขึ้นมาได้นี่โอ้โหสุดยอดจริงๆนะนี่
ใช่ครับเราก็ไปอ่านประวัติความเป็นมา
แสดงนี่พี่นี่ต้อง เป็นคนมีไฟอยู่ตลอด
ใช่ใช่ครับผมคนมีไฟ เป็นคนชื่อผมก็คนให้แสงเนี่ยครับ
เออ นี่คนให้แสงนี่กำลังจะถามอยู่เลย
ครับ
คน ผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมที่ ดูคลิปเนี้ยครับ ถ้าเขามีตะเกียงโอ้โห แต่โบราณอยู่ที่บ้านเนี่ยมันใช้งานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะให้พี่ซ่อมหรือจะ
ก็ ถ้าอยากจะปลูกใช่ครับ
เอาอะไรจากพี่จะติดต่อพี่ได้ยังไงครับพี่
ได้เลยครับที่เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร ครับสุด
3240
เออ
ครับ มีถ้าน้องอยากอะไรก็โทรมาปรึกษาก็ได้ครับ หรือว่าอยากเรียนรู้เรื่องราวอยากหลงใหลแสงตะเกียง
อ่า เออ
แต่ตะเกียงมันเรียกเพื่อนนะครับ
นี่
มีหนึ่งดวงน้องอาจจะชอบเป็นหลาย ๆ ดวงก็ได้มีอาจจะเป็น
<laughs> อาจจะติดใจนะ
ครับผม
หลงไหลอะหลงไหลเคลิบเคลิ้มกับเสียงไอ้กับแสงอะนะเออเหมือนเขาบอกว่าหลงสีแสงอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ร้านพี่นี่เปิดเป็นร้านด้วยไหมหรือว่าทำอยู่ที่บ้าน
ครับเริ่มแรกหนึ่งดวงครับ ครับ ครับผม ใช่เหมือนกัน เมื่อก่อนเป็นร้านครับ แต่ว่าช่วงโควิด
อ่า โอ
ช่วงอะไรมา2 ปี้มานี้ก็รับซ่อมอยู่ที่บ้านลูกค้าเก่าๆก็จะส่งมาซ่อม
อ๋อ
มาหากันแวะเวียนมาหาที่บ้าน
เพจเพิดอะไรมีไหมครับ
เพจก็คนให้แสงเนี่ยครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เพจอะไรก็จะติดต่อทางเพจทางเฟซนี่จะง่ายกว่า
อ๋อคนให้แสงนี่ได้เลย เออ อ่านะ
ครับผม
คนให้แสงนะครับพี่ตึง
ครับผม
รับรอง ใครที่สนใจ หรือว่า ขาดอุปกรณ์ขาดอะไร อยากส่งซ่อม หรือว่าอยากจะซื้อขายพูดคุยกัน
ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เลยครับ
ติดต่อ
ครับ
พี่ตึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ข้างใต้คลิปด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
โอ้สุดยอดเลยวันนี้นี่โอ้โหมาแคมปิ้งนี่ได้ความรู้เลยโชคดีครับนี่มาเจอพี่ตึงนี่มาแคมปิ้งที่ไร่วิเศษ
อืมครับ
นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม STYLE HUAHIN ONAIR นะครับ
ครับ
ถูกใจกดไลค์นะครับ ชอบใจกดแชร์ กดติดตาม STYLE HUAHIN ONAIR ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ